นี่ครับพี่น้องมาฮอดบ้านพักแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังพาลูกๆทำความสะอาดโดม มาไล่ก็เตรียมความพร้อมแล้วพี่น้องหลายๆคนผู้เพิ่นได้ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ ผู้เฮาบ่ได้เฮาก็ ยินดีนำเพิ่นคือเก่า ตอนนี้ลูกๆกำลังพากันตื่นพากันหยังนอนแล้วบางคนก็ สงาบสะเงยอยู่พระพุทธมาร
แม่มาขึ้นนอนนอนนอนตีไหน
นอนติใด
ตีห้าผู้เอกว่าคือเรื่องนอน้แล้วผู้เอกไปปลุกมันเลย
โอ ทำความสะอาด
มาเฮ็ด บัวค่ะ
ซอยซอยเวียกแล้วบ่เออซอยกันนะลูก
หัวอีกค่ะ
ซอยกันทำความสะอาด นี่กำลังพา
ผู้เอกไปดึงขาหนูออกมาเลยแม่
ลูกๆเก็บของเก็บหยังครับพี่น้องจัดเก็บ ของต่างๆ ใครมาหอดจอดถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยมาถึงบ้านพักแล้วนะครับเพราะว่านัดเด็กน้อยบ่ายสาม นัดเด็กน้อยบ่ายสามเพื่อที่มาซ้อมพี่น้องตอนนี้ก็กำลังลูกๆเต้าๆก็กำลังพากันทำความสะอาดพาลูกๆทำความสะอาดโดมไว้นะครับ หลังจากที่อ่าเวทีวงสองม้างออกไปแล้วครับพี่น้องเอาไปตั้งแล้วนะครับ มันก็สิมีขยะมีหยังแหน่ กวาดทำความสะอาดซอยกันนะครับ แล้วก็สิก็สิได้ซ้อมนำหม้องนี้นำช่วง บ่ายบ่ายสามก็สิได้เริ่มซ้อมกัน เอาพ่อลุงหัวกระตื่นบ่นี่ ป๊าดเพิ่นคือเชิดแฮงแท้เพิ่นสิปิดวงแล้วเพิ่นเชิดเนาะ เชิดสิเอาบ่นี่ได้คนละสามร้อยนะคะกวาดขยะนี่ จับไม้กวาดหรือยังถ้ายังไม่จับไม้กวาดก็คือไม่ได้นะคะเป็นพยานนะคะ
ได้หรือยัง
อาทิตย์ลุงมาให้ได้จับไม้กวาดอยู่เด้อค่ะบ่ได้คนละสามร้อยนะมูเด้อค่ะนี่ มายืนเอาแห้งมูซื่อๆนี่คือบ่ได้นะคะ เออ พี่น้องเป็นพยานเด้อนี่ เออ ซอยกันคนละไม้คนละมือลูกเดี๋ยวกันแล้ว กวาดออกเวลาเขาซ้อมเขาเต้นบายๆเขาสิบ่ได้ไง ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ แล้วก็แล้ว ปิดฤดูกาลแล้วบัดนี้ก็สิได้พากันกลับบ้านกลับซองกลับมาแล้วเห็นหน้าเห็นตาสุขูสุคนเด้อบ่แม่นไปแล้วไปเลยเด้ ฮะ ก่อย่าบ่รู้ว่าสิได้ไปต่อไปต่อได้ลูกเดี๋ยวแม่ทักหาส่วนตัว
อยู่ปฐมมีแต่ไม่ใช่ดาราแต่สาวน้อยมีกอย่าที่ไม่ใช่คน
เออ โอ้ เว้านัวหัวม่วนกันไปแหละครับพี่น้องอย่าถือสาเด้อเว้ากันไปนำหยอกกันไปพร้อมจั่งซี้ล่ะครับ อยู่กันแบบครอบครัว นี่คือครอบครัวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องมีแต่ความอบอุ่น ฮักแพงเบิ่งแยงกันมีหยังก็บอกสอนกันไปนะครับ อันใดสิ่งใดบ่รู้ก็บอกก็สอนกันสิ่งใดรู้ก็ ปฏิบัติไป ทุกๆที่ทุกๆหม้องมีกฎมีกติกาครับพี่น้องบ่ว่าสิไปอยู่ไสก็ตามช่างมีกฎมีกติกาเบิดแต่ว่าคันเราเฮ็ดตามกฎตามกติกาอยู่ไสก็อยู่ได้ครับพี่น้อง แล้วอยู่ไสก็อยู่ได้แล้วก็อยู่แล้วก็มีความสุขพร้อมคันเราเฮ็ดตามกฎตามกติกาแต่ว่าคันบ่เฮ็ดตามกฎตามกติกาแม่นเจ้าสิไปอยู่ไสก็อยู่บ่ได้นะครับ เฮ็ดตามกฎตามกติกาเพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดจั่งซี้ก็คืออยู่ได้ครับ คันสิเฮ็ดตามใจเจ้าของกูอยากเฮ็ดหยังกูก็เฮ็ดจั่งซี้ก็คือแบบไปอยู่ไสก็อยู่บ่ได้ อะไรนะครับแม่ อ๋ออันนั้นที่เขาของเขาที่บ่เอาแม่นบ่นั่น แม่นบ่ของคุมที่เพิ่นขนลงไว้นั่นคือหยังลูก โพด หรือว่าเขาเจ้าบ่ทันได้มาเอาบ่ โอ้ เดี๋ยวเราเดี๋ยวอั่นเอาอั่นเอาลงกลุ่มเราแล้วก็ถามว่าของใครแล้วก็ให้มาเอามาเก็บไป เดี๋ยวก็สิว่าของเสียของหายก็สิบ่พอกันอีก เอาเอาคือบ่เบรกเนี่ยพี่ ก็สิฟ้าวโพด นี่แหละครับพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันทำความสะอาดโดมเนาะ ถ้าลูกๆเต้าๆ เฮ็ดนี่แหละครับพี่น้อง ซอยกันคนละไม้คนละมือ ลุมซอยกันลุมซอยกันพี่ ถุงเขียวๆนั่นก็เอาไปทิ่มเด้อน่ะนะ เห็นบ่ถุงเขียวๆเห็นบ่ถุงเขียวๆอันใดอันโดเรมอนนั่นแหมเห็นบ่ พี่เถิง ถุงเขียวๆโดเรมอนก็เอาทิ่มเด้อน่ะนะ เออนั่นล่ะ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ นี่ถุงเขียวๆนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ถุงเขียวๆก็เอาไปทิ่มนี่โดเรมอนนี่ นี่ถุงนี่
มันมีสองเขียวเด้อครู
เออ
ครูมีสองเขียวเด้
ฮะ
มีสองเขียว
เอาอันนั้นอันนั้น อันนั้นเขียวโดเรมอนเด้อันนี้เขียวตกเวทีเด้มันคนละอันเด้นี่ เออ อันนี้เขียวอันนี้เขียวหัวมอนหลุดคนละอัน เออ
เอาเขาขึ้นมุดสงกรานต์ไปไหนเลย
ก็เก็บใส่ถุงไว้ที่นั่น กอหญ้าลูกหอบใส่ถุงไว้นะลูกยัดยัดลงแล้วจะไปล้างก็ได้มือน่ะ ซอยกันเดี๋ยวก็เลี้ยว ยังได้มาซ้อมกันข้าวเดียวยุมออกข้าวเดียวแล้ว ซ้อมโชว์ใหม่
กอหญ้าไม่ใช่โคน แตงโมที่กะลากอหญ้าไม่ใช่โคน
ให้กำลังใจลูกๆเด้อพี่น้องเด้อ มันหมานนี่ซื้อน้ำเลี้ยงอยู่ดอก
เอานี่
มาไล่เอ็นบ่ทันได้แตกแสนแตกหมื่นคือเพิ่นอยู่ ฮะ โพดโทรโขงน้อยแม่เอาลงบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เทิงห้อง เดี๋ยวค่อยไปสำรวจก่อนว่ามันยังใส่ได้บ่ เพราะว่าเขาไปค้นของข่อย แบบว่าดากง่าออกเลยเดี๋ยวนี้
เอาน้ำอย่างนี้ใส่ขันแล้วก็ดูด
แดนเซอร์สาวน้อยแทบช็อก
เพราะว่าหัวหมอนหลุด ทำงานมาสองร้อยแปดสิบงาน เป๊ะมาตลอด แต่วันจะปิดวง กลับไม่เหลือหัวเลย
พี่แซมหัวม่อนรู้ได้แต่ว่าจงไว้อย่างหนึ่ง
เออ นี่แหมกำลังสิจับลงกำลังสิส่งนางงามลงเวทีแหม ไม่เอากับบ่ไม่เอาเอาบ่อยู่เนาะ ปิ่นเผาเลยค่ะ
What?
เขาเรียกโชว์กายกรรม
ซอยกันคนละไม้คนละมือครับพี่น้อง ไผอยู่ไกลก็อย่าลืมให้กำลังใจที่มาสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันปิดฤดูกาลก็คือมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับพี่น้องวันปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา ไผอยู่ไกลก็มาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อส่วนไผที่อ่ามาบ่ได้อยู่ไกลก็ซื้อบัตรออนไลน์ได้นะครับพี่น้อง ทักเข้ามาได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ป๊าดจะ
หยุดหยุด
จะมาของบิวตี้เด้อนี่
เขามีอยู่ติหยัง
ป๊าดคือโพดเท มาลัยไผน้อนี่พี่น้องพวกไงเถอะ มาโพดมาเหลียเถอะพอเขามีเสื้อไผ่ไปนี่ มีคนทักหาไปพี่ เอา บอพนะพี่น้อง อย่าเฝ้าถือขึ้นก่อนพี่ พี่อย่าเฝ้าถือขึ้นสองมือไหม ย้ำย้ำไม่อีก
อยู่บางครับ
ย้ำไม่อีกหน่อยนึงอย่าเผาอีกหน่อยนึง
จะไปแดกก็จะสอดิ ถ้าไปแดกก็จะสอดิพี่กอบ
ป้าดปวดโพเถอะ สะอ่อนผู้เพิ่นได้ก็ดีใจน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ พี่รับงานอีกบ่นี่ ฮะ อีหยังเกาะ เอาคือบ่เอาลงมาคือบอกแล้วไปเลยหาชี้รถแป๋วเอามาเลยเพราะว่าสั่งงานแล้ว
นี่หยัง
เขาเราโคงบอกว่าให้เอามาลงมาเรียบร้อย ไปเอาแล้วก็เอาทั้งน้ำมาพร้อมทั้งอาบน้ำมาพร้อม
รถเล่ากลับเลยแม่
ฮะ
รถเล่ากลับเลยแม่
อย่าบ้าถั่ว
เอ้า รถลำไยแม่เรากลับเมื่อเช้านี่แม่ เขาก็ยังบอกอยู่ในแชทกลุ่มอยู่แม่
เขาสั่งงานไปแต่หมู่บ้านนี่ได้บ่รู้เรื่องหยังเลย สอนมาไล่พี่น้อง ไผได้ก็ดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวต้องไป
จากสิเป็นมาไล่ผู้ใดนอนพี่น้องแต่รอเบิ่งรอชมหมดเด้อพี่น้อง ยอมรับอยู่ดียอมรับคนเฮ็ดอยู่เพิ่นมีความสามารถเพิ่นมีนี่ สวยงาม
อันนี้สวยไหมไก่
สวยสวยหมดเลย
อันนี้หนู
เพราะว่าเราทำไม่เป็น
อันนี้หนูทำ
เพราะเขาเฮ็ดบ่เป็นแหมเขาเฮ็ดบ่เป็น นี่แหละมาไล่น่ะเขาเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดได้อยู่แบบเลี้ยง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 ที่ซื่อนี่เฮ็ดได้อยู่ เอาไปใส่ละครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซะนี่นะพี่น้องเนาะโปรดติดตามว่ามาลัย พวงใหญ่ๆหลายๆพวงนี่สิเป็นของไผแน่พี่น้องเอ้ยดีใจน้ำเพิ่นนะครับผู้ใดผู้มานก็ดีใจน้ำคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซะนี่พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ